เจ็ด อาหารนะคะที่คนเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทควรจะต้องทานมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง อาหารที่มีแคลเซียมสูงค่ะ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกเรานั่นเองค่ะ สองนะคะ ก็คืออาหารประเภทที่มีวิตามิน บี สูงๆนะคะ จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมให้นำไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และสามนะคะ ก็คืออาหารที่มีแมกนีเซียมค่ะ สี่นะคะ อาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้าทรีค่ะ จะช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบค่ะ ห้านะคะ การทานผักและผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ หกนะคะ โปรตีนที่มีคุณภาพสูงนะคะ จะช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานั่นเองค่ะ และเจ็ดนะคะ ก็คือธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะ เช่นข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะคะ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะคะ ร่วมกับการปรับพฤติกรรมของเราด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นที่เราเป็นอยู่นะคะ บรรเทาอาการลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครนะคะชื่นชอบนะคะ คลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องลูกหนูไว้นะคะ กดบันทึกคลิปกดแชร์คลิปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์ค่ะ และคลิปหน้านะคะ ลูกหนูจะนำสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ มาส่งต่ออีกค่ะ